ก็คืองานวันนี้เราจะมีอยู่ทั้งหมด2 section section แรกก็คือ VR Film VR กับภาพยนตร์จะไปด้วยกันได้ขนาดไหน
อะฮะใช่
ใช่ไหมครับ แล้วก็ section ที่ 2 ก็คือ The Future of Film Storytelling
Telling ก็โดยรวมนะครับเขาก็จะพูดถึงเทคโนโลยี VR ที่แบบว่าในตอนเนี้ยคือแบบเดินทางมาถึงจุดไหนแล้วจาก ในตอนแรกเนี่ยคือ ไอ้เทคโนโลยี VR เนี่ยคนจะรู้จักเป็นเพียงแค่กลุ่มน้อยแล้วก็เริ่มจาก กลุ่มที่ว่ามาจาก พวก
วิดีโอเกม
วิดีโอเกมใช่อย่างที่เราเห็นในสไลด์เมื่อกี้เขาจะมีการแบ่งแยกเลยเครื่อง
ใช่ไหม
VR แต่รุ่นแต่รุ่นซึ่งจะมีแบบว่าส่วนใหญ่เนี่ย คือที่ได้รับความนิยมอ่ะคือจะเป็นส่วนของวิดีโอเกมเพราะคนอ่ะ จะไปรู้จัก VR ทางด้านนั้นมากกว่าอือฮึใช่
แล้วตอนนี้อะ
ตอนนี้อะครับก็จะเริ่มมีเข้ามาทางด้านแบบว่าทางเกี่ยวกับวิดีโอภาพยนตร์หรือว่าแม้กระทั่งรูปภาพอย่างที่เราเห็นก็คือจะมีแบบว่าตอนนี้
ภาพยนตร์
VR จะไม่ได้อยู่แค่ในโซนของแบบว่าเกม industry แล้วจะมีเข้ามาในส่วนของ YouTube แล้วก็ Facebook Channel หรือแบบแอปต่างๆที่แบบว่ามีการนำ VR มาใช้อ่าฮะ
ก็จบไปแล้ว2 section กับงานสัมมนาอนาคตของภาพยนตร์ ส่วน section ที่ 2 ก็จะพูดถึงการนำเทคโนโลยี AI มาปรับใช้กับงานภาพยนตร์ ก็คือเราสามารถเป็นใครก็ได้ในโลกของภาพยนตร์ คล้ายๆกับหนังเรื่องใช่เขายกตัวอย่างก็คือมีหนังเรื่องอวตาร อวตารก็จะเป็นการที่ว่านำหน้าคน มาขึ้นเป็นโมเดล แต่การขึ้นเนี้ยในยุคสมัยนี้ด้วยเทคโนโลยีอะไรๆที่มันเปลี่ยนไปเยอะ เราสามารถนำภาพของใครก็ได้มาขึ้นเป็นรูปโมเดล 3D ตั๋วมาแล้ววิธีการที่ได้มาซึ่งตั๋วเราก็คือต้องมี bag แล้วที่เราไปเอามาจากเมื่อวาน เอามาแลก ตั๋วเอามาติ๊กเขาคือได้ตั๋วไปชมเรื่องมันทะเล เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหนังไทยที่ได้มาฉายในเทศกาลบูซานฟิล์มจะเป็นอย่างไร ตามไปดูกัน
ได้ยินไหมเนี่ย นายชื่ออะไร ถ้าไม่มีที่ไปอ่ะ อยู่ที่นี่ด้วยกันก่อนก็ได้ เราก็อยู่ที่นี่คนเดียว
นี่เป็นครั้งที่หนึ่งสองสามสี่ที่สี่แล้วที่เคยมาเทศกาลแล้วก็คุ้นเคยกับเทศกาลนี้ที่สุดเพราะ ก็ตื่นเต้นอ่ะทุกครั้งที่มาก็ตื่นเต้นนะครับแต่ครั้งนี้มาแล้วแตกต่างตรงที่ฝนตกปกติไม่ค่อยได้เจอฝน เราไม่ได้คิดว่าจะถ่ายจากเทศกาลอย่างเดียวแต่การถ่ายฉายหนังที่เทศกาลอ่ะมันมีข้อดีตรงที่เรา มีคนดูมีการโปรโมทภาพยนตร์ของเราเนาะแล้วมันก็กระจายไปได้หลายๆที่ เดี๋ยวก็นะขอตั้งสติก่อนว่าถ้าเกิดมันจะเล่าเรื่องเราไม่เข้าใจ คือไม่รู้เหมือนกันเหมือนการพูดมาถ้าเกิดพี่พูดไม่รู้เรื่อง ก็ความผิดของพี่แหละ <laughs> เพราะฉะนั้น จริงๆก็พยายามทำหนังที่มันเล่าเรื่องได้อะถ้าเกิดมันเล่าไม่ได้ก็อาจจะเป็นความบกพร่องของตัวเองนี่แหละว่ามันเล่าไม่ได้ คือแรงบันดาลใจของพี่จริงๆมันมาจาก ข้อสงสัยอันหนึ่งในเรื่องกับการที่มนุษย์ยึดติดกับอัตลักษณ์ของตัวเอง แล้วมันจะส่งผลเสียบางอย่าง ให้มนุษย์ด้วยกัน แล้วมันก็เลยพัฒนาโปรเจกต์มัน ใช้ระยะเวลาหนึ่งอะแล้วมันก็เลยกลายเป็นแมนเดเล ครับ ถ้าเกิดนักเรียนฟิล์มถ้าเกิดอยากจะทำหนังก็ควรจะต้องดูหนังเยอะๆใช่ไหม แล้วก็ลงมือทำมั้งครับ พี่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ทำแบบนั้นมันก็ได้ผลเนาะ